สวัสดีครับแฟนเพจอุบลสแควร์ทุกท่าน วันนี้พบกับพวกเราทีมงานอุบลสแควร์แชร์ค่าข้าว พบกับผมเสี่ยปูสายเปย์วันนี้ผมอยู่ที่ ฟุตตี้ทาวน์อาคารหกศูนย์การค้าอุบลสแควร์ ผู้โชคดีท่านแรกจะเป็นใคร ตามผมไปเลยครับเราจะไปตามหา คนที่ใส่เสื้อสีแดงจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกของเราในวันนี้กับกิจกรรมอุบลสแควร์แชร์ค่าข้าว เราจะไปที่ร้านติดเอ็นก๋วยเตี๋ยวเรือกัน ตามกันไปเลยไปดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
ไงครับเสี่ยสาวแสดง
เราเจอผู้โชคดีแล้วครับสาวเสื้อแดงตามไปแชร์กันเลย สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพบกับพี่เสี่ยปูสายเปย์น้องเป็นผู้โชคดีมากเลยนะครับเมนูอะไรกันบ้างครับวันนี้
เดี๋ยวเนื้อเปื่อยลวกจิ้มค่ะ
น้องสั่งอะไรครับ
มีขาหมูค่ะ
น้องสั่งอะไรครับ
เล็กหมูค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เอ่อน้ำซุปอร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
แล้วรสชาติของน้องเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วรสชาติของน้องเป็นไงครับ
เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ
วันนี้เสี่ยปูจะมาแชร์ค่าข้าวให้เพียงแค่หนู ร่วมกิจกรรมกับพี่กติกาง่ายๆนำโทรศัพท์ขึ้นมากดไลค์กดแชร์แฟนเพจอุบลสแควร์ของเรา ง่ายๆแค่นั้นน้องก็จะมีสิทธิ์ได้ล้วงไข่เสี่ยหนึ่งใบ ล้วงขึ้นมาได้ได้รับรางวัลเท่าไหร่น้องก็รับไปเลย สวัสดีครับ
ข้าวเผ็ดไหมคะ
อุบลสแควร์ครับศูนย์การค้าอุบลสแควร์ครับ โอเคครับ พี่ให้สิทธิ์หนึ่งคนใครจะเป็นคนจับครับ
ค่ะ
จับอ่าล้วงเลยครับ
นี่ค่ะ
โอ้เรามาลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีท่านแรกของเราวันนี้ได้รับรางวัลเท่าไหร่กัน เออปึ๊บ สองร้อยบาทครับ ผมมือ ฮะ สองร้อย
ครับเสี่ย
นี่ครับ
ให้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ รับกันง่ายๆเลยนะครับกติกาง่ายๆเพียงคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจศูนย์การค้าอุบลสแควร์ของเราผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ร้านติดเอ็นก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บไม่ต้องปรุง ตั้งอยู่อุบลสแควร์ฝั่งติดกับบิ๊กซีข้างข้าวมันไก่มุกดาค่ะ ที่ร้านมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเปื่อยเอ็นแก้ว เนื้อสด เนื้อรวม หมู เนื้อหมก ตับหมก เกาเหลา ลวกจิ้มค่ะ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ